มา ได้รีวิวไฟลูกแก้วเม็ดน้อยมาแล้ว ร้อยสิบบาท ร้อยสิบบาท นี่ระบบโซลาร์เซลล์ แต่ว่าแกะกล่องมาก็ใช้ได้เลย ยังไม่ต้องตากแดด มันปรับได้ด้วยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้แบบแรก เดี๋ยวลองดูปรับมันได้หลาย นี่เมนูมันอยู่นี่ เอ่อ ปุ่มสีเขียวเนาะ อันนี้แบบธรรมดาใช่ไหม ปึ๊บ อ่า อันนี้แบบกระพริบป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บ มาแล้ว นี่แบบกระพริบแบบกระพริบ ไปช้าๆเนิบๆใช่ไหม อันนี้แบบเร็ว ได้กี่แบบวะเนี่ย อันนี้ปึ๊บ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  เออ อันนี้วิ่งไปนิดหน่อย วิ่งสลับมืดสว่าง มืดสว่าง อืม แล้วก็ อันนี้แบบวืบวืบ อันนี้ความยาวสิบเมตรมั้งเนี่ย อ่า อันนี้แบบเร็วขึ้นหน่อย อืม มี มีหลายแบบ รีวิวของเล่นแบงค์แดงๆ แบงค์หนึ่ง อันนี้กับเหรียญสิบนะ ไอไฟในรถนั่นวันนั้น แบงค์แดงกับแบงค์เขียว <laughs> ไออุ่น อะไรเนี่ย อ่า อันนี้แบบกระพริบแบบนี้ แล้วก็มีแบบ อันนี้วืบวืบ มืดหมด แล้วก็สว่างหมดเนี่ย อ่า อันนี้แบบเร็ว อันนี้แบบดิสโก้เลยเปล่า เออ เออ มันต้องซื้อมาหลายๆเส้นเนาะ เส้นเดียวมันดูยังไม่เท่าไหร่ เออ นี่ แบบนี้สว่างแช่ อ่า ประมาณเนี้ย ประมาณเนี้ย ใช้ได้อยู่นะ ง่ายๆ ใช้ง่ายๆ อันนี้ปุ่มเปิดปิด อันนี้ปุ่มเปลี่ยนโหมด ข้างหลังก็เป็นโซล่า เขามีไม้ปักมาด้วย ยังไม่ได้เอามา อันนี้ลองมาโซโล่ก่อน อืม ลองมาโซโล่ก่อน วางไว้นี่ก่อน <laughs> วางแบบบ้านๆเลย พอดีมีต้นในนี่อยู่นี่ ต้นผักหวาน ปล่อยมันใหญ่ นี่ภาพรวมๆ ก็จะออกมาทรงนี้ รถนอนอยู่นู่น